วันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้พ่อถวายบูชาขอบพระคุณในช่วงภาคบ่ายนะครับ เนื่องจากว่า ในช่วงเช้าพ่อต้องมีพันธกิจ ที่จะไปถวายมิสซา ที่เขตอำเภอจอมบึงราชบุรีครับ และรีบกลับมาถวายมิสซาที่สักการสถานอีกนะครับแต่ว่าวันนี้เราเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เราฟังพระวจนะของพระเจ้า จากหนังสือผู้วินิจฉัยนะครับ เป็นพระคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจ ที่เราจะเห็น วัฏจักรอันแท้จริงของชีวิตมนุษย์ นั่นก็คือเมื่ออยู่สุขสบาย ก็ทำบาป หลังจากทำบาปก็ร้องครวญคราง เรียกหาพระเจ้า พระเจ้าเมตตาสงสาร ก็ส่ง บุคคลของพระองค์มาช่วยเหลือ เมื่อช่วยเหลือแล้วเขาก็เกิดสันติสุขอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขความสบาย เมื่อสบายแล้วก็ตกเป็นทาสของบาปก็วนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่า วัฏจักรในชีวิต ของ หนังสือผู้วินิจฉัยกำลังจะอธิบายให้กับเราฟังในวันนี้นะครับ จุดประสงค์ของการเขียนหนังสือ เล่มนี้นะครับ นั่นก็คือเพื่อแสดงว่าพระเจ้านั้น จะทรงพิพากษาบาปอย่างแน่นอน แต่สำหรับคนที่กลับใจ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต พระองค์ก็พร้อมที่จะให้อภัยบาปเสมอ และฟื้นฟูความสัมพันธ์ของเขาเหล่านั้นอย่างแน่นอนเช่นกัน เราไม่ทราบแน่นะครับว่า ใครเป็น ผู้เขียน หนังสือผู้วินิจฉัยนะครับ แต่คาดการว่าเป็น ประกาศกซามูเอล นะครับที่เขียน และในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นบุคคลสำคัญ มากมายทีเดียวนะครับ ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ เราจะเห็นชื่อแปลกๆ เช่นโอตนีเอล เอฮูด เดโบรา กิเดออน อบิเมเลก เยปทา แซมสัน เดเดลีลา นะครับ แต่เราคุ้นเคยกับชื่อของแซมสันมากเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อยากจะ ให้ข้อคิดสำหรับเรา ทุกวันนี้วีรบุรุษที่แท้จริงนั้นหายาก การวิจัยและการสื่อที่ทันสมัยต่างๆ ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผู้นำ มีความบกพร่องมากและมีความอ่อนแอมาก เราหาชายหญิงที่เป็นต้นแบบที่ดี ไม่ค่อยจะได้นะครับ นี่แหละเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะฟังพระวาจาพระเจ้าในช่วงนี้ ผู้วินิจฉัยนั้นเป็นพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับ วีรบุรุษและวีรสตรี รวมแล้วมี สิบสอง คนนะครับ ที่ปลดปล่อย ชาวอิสราเอล จากบรรดาคนที่กดขี่ข่มเหงพวกเขา ผู้วินิจฉัยเหล่านี้ก็ ไม่พวกเขาก็ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบนะครับ บางคนก็เป็นนักนักฆ่าบางคนก็ เป็นคนสัมสอนไม่เลือก บางคนก็ไร้ความเมตตาปราณี แต่กระนั้นก็ตามบุคคลเหล่านี้นะครับ มีจุดสำคัญที่สุดก็คือ เขายอมจำนนต่อพระเจ้าไม่ว่ากรณีใดๆ และพระเจ้าก็ใช้บุคคลเหล่านี้ เราจึงเห็นว่า ในพระศาสนาจักรของเราประวัติศาสตร์แห่งความรอด เราก็เจอบุคคลประเภทนี้มากมายทีเดียว ไม่สมบูรณ์แบบ ผู้นำไม่สมบูรณ์แบบ พระคาร์ดินัล อาร์คบิชอป บิชอป บรรดาบาทหลวงสมณะ บรรดานักบวชชายหญิงไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าบุคคลเหล่านี้ฟังพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็จะใช้บางคนในพวกนี้ ให้ทำงานในพันธกิจของพระองค์ นะครับ ฉะนั้นหนังสือผู้วินิจฉัยนั้นก็เป็นพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับความบาปและผลของบาป เป็น รอยบาดแผล หรือว่าพูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นแผลถลอกเล็กๆในที่สุดก็อักเสบ ลุกลามไปใหญ่โตถ้าไม่รีบรักษา บาปของคนเราก็เช่นเดียวกันนะครับความบาปนั้น สามารถแพร่ขยาย จนเป็นพิษต่อทั้งร่างกาย ในเวลาไม่นาน ในเราฟัง หนังสือพระคัมภีร์เล่มก่อนหน้านี้หนังสือ โจชัว นะครับที่จบลงว่าชาวยิวนั้นยืนหยัดอยู่ฝ่ายพระเจ้า และพร้อมที่จะรับพระพรในดินแดนแห่งพันธสัญญา แต่ว่าหลังจากที่ ชาวอิสราเอลนั้น ข้ามมาอยู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาแล้วเราเรียกว่าแผ่นดินคานาอันนะครับ พวกเขาก็ ลืมไปแล้ว สิ่งที่ได้ให้คำมั่นสัญญา ขาดการอุทิศตน และขาดแรงจูงใจฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อโยชูอาและบรรดาผู้อาวุโส ล้มตายไป อิสราเอลก็ขาดผู้นำ และไม่มีผู้ที่มาปกครองที่เข้มแข็ง แทนที่จะชื่นชมยินดีกับเสรีภาพและความรุ่งเรือง ในดินแดนแห่งพันธสัญญาที่ตัวเองได้รับ อย่างผาสุกที่พระเจ้าประทานให้ แต่ว่า พวกเขาก็กลับไปสู่ยุคแห่งความมืด เนี่ยก็ซ้ำรอยอยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆก็คือ ความบาปทั้งบาปส่วนตัวและบาปส่วนรวมนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกยิว ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว ก้าวแรกที่เดินออกห่างจากพระเจ้า ก็คือ การเชื่อฟังที่ไม่สมบูรณ์ นั่นก็คือว่าไม่ยอมฟังเสียงพระเจ้าพูดง่ายๆเป็นแบบนี้ ก็หมายความว่า ชาวอิสราเอลนั้น ไม่ยอมที่จะ กำจัดศัตรู ออกไปจากชีวิต เพราะบางทียังปรองดองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว นะครับและก็ยังเรียกว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ในบรรยากาศสมัยนั้นนะครับ ชาวยิวทั้งๆที่เป็นผู้ที่พระเจ้าได้เลือกสรร แต่เขาก็ไม่สนใจนะครับเขาก็ แต่งงานสเปะสปะ แล้วก็ กราบไหว้รูปเคารพบูชา ทำตามใจตัวเอง นะครับ แล้วก็นี่แหละ จุดจบของเขา ในที่สุดแล้วเมื่อความอ่อนแอเป็นแบบนี้ก็ ตกเป็นเชลยเป็นทาสเขาอีก เมื่อสิ้นหวังก็ทูลวิงวอนพระเจ้าขอให้ช่วยที เพราะว่าเขา ไม่ซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญา และเขาไม่เชื่อในความรักของพระเจ้า ที่มีต่อเขา อย่างไรก็ตามในที่สุดพระเจ้าก็เมตตาแหละ ประทานผู้นำผู้วินิจฉัยมาปลดปล่อย สิ่งที่เขาถูกข่มเหงกดขี่ สันติสุขจึงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นความนิ่งนอนใจการไม่เชื่อฟังก็เวียนมาอีก เวียนเป็นวัฏจักรดังที่พ่อได้ กล่าวเอาไว้นะครับ ฉะนั้นเราเรื่องราว ยี่สิบเอ็ด บทนะครับเรื่องผู้วินิจฉัยนั้น เป็นช่วงระยะเวลา แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยที่มีผู้นำ ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ปี นะครับโดยที่ เป็นช่วงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ขึ้นขึ้นลงลง วนเวียนเป็นวัฏจักรแล้วก็มีผู้วินิจฉัยสิบสองคน ชนชาติที่กดขี่อิสราเอลสมัยนั้นก็มีหลากหลายนะครับ เช่นมีพวกเมโสโปเตเมียมีพวกชาวโมอับ มีพวกชาวฟิลิสเตีย มีพวกชาวมีเดียน มีพวกชาวอัมโมน พระเจ้าทรงใช้ผู้กอบกู้หลายคนมาช่วย นะครับอย่างที่พ่อบอกตั้งแต่เริ่มต้นโอตนีเอล จนถึงแซมสัน นำประชากรของพระเจ้าไปสู่อิสรภาพเสรีภาพอีกครั้งหนึ่ง การกอบกู้ของพระเจ้านั้น ก็เป็นเครื่องหมายที่พระเจ้าทรงพลังและเป็นความรักเมตตาของพระองค์ ต่อประชากรของพระองค์นะครับ นี่จึงเป็นในช่วงระยะเวลาเหล่านี้ที่เราจะ ฟัง เรื่องราวเกี่ยวกับ หนังสือผู้วินิจฉัยมันก็มีแก่นแท้ของเรื่องไม่กี่เรื่องนะ ชีวิตตกต่ำ แล้วก็มีการประนีประนอมกันมีการล่มสลายของชีวิต มี การพ่ายแพ้ถูกกดขี่แต่หัวใจสำคัญที่สุดนั้น ก็คือต้องกลับใจ และ มี บุคคลที่พระเจ้าจะส่งมาช่วย นี่ก็คือชีวิตจริง ของชีวิตเราทุกๆคนในวันนี้ นะครับชีวิตมันขึ้นขึ้นลงลง แต่พ่อก็อยากจะบอกเราในวันนี้นะครับ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ว่าเมื่อเราเรียนรู้แล้ว ซ้ำแล้วซ้ำอีก เราอย่าตกเป็นทาส ของบาปของซาตานอีกเลยเราก็ต้อง เรียกว่าพยายามที่จะต่อสู้นะครับ ขอพระเจ้าในเมตตาทุกวันขอพระเจ้าได้ส่ง บุคคลที่มาช่วยเราค้ำจุนเราให้กำลังใจเรา อยู่เคียงข้างเรา พระศาสนาจักรนั้นเปรียบเสมือนเป็นโรงพยาบาลของคนบาป นะครับ ฉะนั้นมีหลายคนมีบาดแผลมากมาย และคนที่สร้างบาดแผลหลายครั้งก็เป็นผู้นำนี่แหละ เป็นผู้นำศาสนาจักรน่าเสียดายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่หลายคนนั้นตั้งใจจะมา คืนดีกับพระเจ้า มาแก้บาปรับศีล แต่ถูก คนผู้นำบางคนไปตัดสินเขา ไปจ้องจับผิดเขาเอากฎเกณฑ์มาตั้งมากมายในชีวิต จนเขาไปอีก ไม่อยากมีคนกลับมาใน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 ศาสนาจักรอีก อันนี้ต้องเตือนใจเรานะครับว่า ว่ามันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกในประวัติศาสตร์ของพระศาสนาจักรเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรดีก็นอกจากว่า ก็ภาวนาขอพระเจ้าได้ประทาน ผู้นำให้กับเราที่มีจิตใจดีจิตใจเมตตามีความเที่ยงตรงมีจริยธรรม เพื่อเราจะได้ก้าวผ่านสิ่งต่างๆมากมายนะครับในวันนี้พระวรสารเราก็ยังฟังต่อของแมทธิวบทที่สิบเก้านะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราคุ้นเคย ที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาศรัทธาต่อพระเยซูเจ้ามาก เขาอยากจะเป็นศิษย์ใกล้ชิด นะครับ เขาก็มาถามพระองค์ว่าอยากได้ชีวิตนิรันดรชีวิตอมตะทำอะไรดีทำอย่างไร พระเยซูเจ้าก็บอกนะครับ ว่าให้ทำอย่างไรบ้างถือตาม บัญญัติต่างๆมากมายเขาก็สามารถอวดตัวเองได้ ว่าเขาเขาปฏิบัติอย่างดีในชีวิต แต่พระเยซูเจ้าบอกว่า มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขายังไม่ได้ทำ สิ่งนั้นก็คือพระองค์มองเห็นว่า ชายคนนี้เนี่ย เขามีทรัพย์สมบัติมหาศาลเลยแต่เขาหวงมากเลย เขายึดติดเขาไม่แบ่งปันให้ใครเลย นะครับดังที่พ่อเคยเทศหลายครั้งนะครับ เราทุกคนเน่ยเราจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอันนี้เป็นเรื่องปกติ ที่เราทำงานทำการหรือเจริญชีวิตเนี่ย การมีเงินทองนั้นดีครับ เพื่อเราจะได้เจริญชีวิต แต่ว่าพระเจ้าต้องการบอกเราว่า เราต้องเชื่อเกื้อหนุนจุนเจือกัน คนที่มั่งมีร่ำรวยนั้น เขาจะผาสุกได้ก็ต่อเมื่อเขารู้จัก ที่จะรับผิดชอบ ในการร่วมกัน รับผิดชอบต่อสังคม พระเจ้าฝากทรัพย์สมบัติเอาไว้นะครับ แต่บางคนยึดติดว่าเกาะเหนียวแน่นเลย อันนี้พ่อก็มีตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังมากมายทีเดียวแต่วันนี้เพียงแต่สั้นๆว่า บางทีเนี่ย การที่ยึดติดปัญหาในสังคมในยุคนี้เนี่ยถ้าเอาจริงจังเลยนะครับ ตั้งแต่น่าจะเริ่ม เริ่มแรกของความเป็นมนุษย์ และในคำสอนของพระเยซูเจ้าพระวรสารหลายต่อหลายตอนทีเดียว พูดถึงเรื่องนี้แหละ เรื่องทรัพย์สินเงินทอง การติดอกติดใจกับทรัพย์สมบัติในโลกนี้ การที่ เราถูกล่อลวง โดยการที่ยึดติดแล้วเราไม่ต้องการที่จะแบ่งใครเลย ไอ้ตรงนี้แหละมันก็คือประเด็น ในโลกปัจจุบันนั้นมันก็แข่งขันไง แข่งขันเพื่อจะได้มาก็ทรัพย์สมบัตินี่แหละ แล้วเราก็รักษาเก็บเอาไว้พระเยซูเจ้าเล่าในพระวรสารหลายต่อหลายตอน นะครับเรื่องเศรษฐีที่อยากจะสร้างยุ้งฉางแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะตายอยู่แล้ว ก็ห่วงเรื่องทรัพย์สมบัติ จูดาสก็ไม่ใช่เพราะว่าเงินทองดอกหรือ นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ฉะนั้น เรื่องของอาการยึดติดกับทรัพย์สมบัติเนี่ย พระองค์ก็เตือนตั้งแต่แรกแล้ว แต่อยากจะบอกว่าเราน่าจะเปลี่ยนจากการแข่งขันมาเป็นแบ่งปัน เปลี่ยนขอไข่ให้ขยายฐานเป็นบอใบไม้ นั่นแหละชีวิตแท้ของการเป็นคริสตชนก็คือ การเอื้ออาทรเกื้อหนุนต่อกันและกัน นะครับ วันนี้พ่อมีข้อคิดให้ฟังเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลากหลายที่อยากจะนำมาเล่า อยากจะมายกตัวอย่าง อยากจะมาเรียกว่าแบ่งปันให้กับพี่น้องได้ฟัง วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ฟังเทศฟังธรรมในวันนี้ทุกคนเลยนะครับขออภัยที่ส่งมาล่าช้า แต่ว่าพระเจ้าประทานพรให้พี่น้องแน่นอนเพราะพ่อถวายบูชาในวันนี้ผ่านทางบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิด ได้โปรดอวยพรพวกเราทุกคน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ถวายบูชาสุขสำราญ แต่ครอบครัวของพี่แดงนะครับมาริยาวิไลวัน กาญจนะตระกูลนะครับ และสำหรับ พี่นิดและพี่แซมนะครับมาริยาเพลินพิษสนเจริญและพี่แซม ก็ถวายบูชาให้ และ ยังถวายบูชาขอบคุณนั้นสำหรับป้าแตมกัลยานะครับและภาวนาสำหรับคนที่เจ็บป่วยทุกคน ไม่ว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงวัยทุกคน นะครับ และวันนี้พ่อก็ถวายบูชาสำหรับกลุ่มพระเมตตาที่ไปทำพันธกิจกับพ่อที่จอมบึงนะครับก็ถวายบูชามิสซาขอบคุณให้ ถวายบูชาขอบคุณในวันนี้ สำหรับผู้มีพระคุณทุกๆท่าน ไม่เว้นใครเลยนะครับขอคุณพ่อบุญเกิดเป็นผู้ตอบแทนให้ และพ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ ก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคม และผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมทุกๆท่าน นอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการภาวนาขอให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมทั่วหน้ากัน อาเมน